ส่วนทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับซึ่งท่านนายกเนี่ยมอบหมายให้ดูแลเรื่องของการปรองดองท่านพลเอกประวิตรก็บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมีแนวความคิดว่าต้องมองจากสาเหตุก็คือพรรคการเมืองมีความขัดแย้งกันตอนนี้บ้านเมืองสงบแล้วต่อไปในอนาคตก็ต้องมาดูว่าจะทำอย่างไรให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติเราจะไม่พูดถึงอดีตที่ผ่านมาไม่พูดถึงนิรโทษกรรมหรือการอภัยโทษไม่พูดถึงเรื่องกฎหมายต่างๆหรือว่าปัญหาที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งต่อไปแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของคณะกรรมการอำนวยการเกี่ยวกับการปรองดองที่จะมีการแต่งตั้งขึ้นมา1ชุดที่บอกไปนะครับว่ามีปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าซึ่งพลเอกประวิตรก็บอกว่ามอบหมายให้เพราะจะใช้เหล่าทัพที่จำเป็นนะครับทั้งผบ.เหล่าทัพผู้ทรงคุณวุฒิส่วนหนึ่งเพื่อมากำหนดหัวข้อกันว่าจะมีหัวข้ออะไรแล้วพอมีหัวข้อเสร็จแล้วก็จะเชิญพรรคการเมืองทั้งหมดมาให้ความคิดเห็นในหัวข้อต่างๆเหล่านั้นเช่นเรื่องความมั่นคงหัวข้อยุทธศาสตร์การปฏิรูปเศรษฐกิจและการต่างประเทศเป็นต้นครับ
ไม่มีครับแล้ว ก็เสร็จแล้วก็มาลงทุกพรรคก็จะมาลงในสัตยาบันร่วมกันนะครับว่าเราจะอยู่ร่วมกันเราจะใช้กฎเกณฑ์อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้แหละครับผมจะทำอย่างนี้นะครับซึ่งเราจะไม่มีการขัดแย้งไม่มีการถกเถียงกันนะครับ ไม่มีว่าใครไม่มีว่าใครจะทำไมตรงนู้นเป็นอย่างนี้ทำไมเลิกพูดนะครับว่าทำยังไงต่อไปในอนาคตจะร่วมมือกันยังไงเพื่อที่จะให้ประเทศชาติเจริญต่อไป เราคิดอย่างนี้
สิ่งที่จะทำนี่มันจะไปเกิดขึ้นในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็จะเกิดขึ้นนี่แหละจะเป็นอย่างนี้ก็แล้วก็ทุกรัฐบาลก็จะพอเกิดการเลือกตั้งก็จะไปใช้อย่างนี้แหละที่เราทำนะประชา ทำอะไรสัตยาบันลงสัตยาบันร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในเรื่องคดีที่พรรคการเมือง
ไม่เกี่ยวไงไม่เกี่ยวครับอันนั้นเป็นเรื่องของในอดีตที่ผ่านมาก็ไปว่ากันก็คดีเขาก็ว่าไปนะครับว่าเป็นยังไงแล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยก็มีพรรคการเมืองใช่ไหมครับพรรคการเมืองเขา ก็ไปสิครับคุณจะไป นิรโทษกรรมไป อะไรขอพระราชทานไปโทษก็ว่ากันไป ในรัฐบาลต่อไป นะครับอันนี้เราทำให้อยู่ร่วมกันให้ได้
พูดถึงเรื่องของการลงสัตยาบันนักข่าวก็ถามท่านว่าแบบนี้จะมีบทลงโทษหรือไม่หากสมมติว่ามาลงสัตยาบันแล้วไม่ทำตามสัญญาประชาคมเรื่องนี้ท่านพลเอกประวิตรก็บอกว่าไม่มีเพราะว่าหลังจากขั้นตอนต่างๆผ่านไปเรียบร้อยแล้วการจะลงสัตยาบันร่วมกันว่าจะอยู่ร่วมกันก็จะใช้กฎเกณฑ์เหล่านี้ก็จะทำแบบนี้จะไม่มีความขัดแย้งหรือไม่มีการถกเถียงใครนะครับซึ่งสิ่งที่ทำนี้ก็จะไปเกิดผลในรัฐบาลเลือกตั้งส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับคดีความก็ไปว่ากันตามกระบวนการ